เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ท่านเลี้ยวขวามือเนี่ยจะไปหน่วยที่กลุ่มที่หนึ่งถึงสิบนะครับท่านรู้กลุ่มอาชีพท่านแล้วถ้าสิบเอ็ดถึงสี่ยี่สิบให้เลี้ยวซ้ายนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามีเวลาให้ท่านนะครับ
อย่าลืมเก็บเครื่องมือสื่อสารให้นะครับ
เก็บเครื่องมือสื่อสารให้เรียบร้อยนะครับฝากให้เขาเรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากท่านลงเวลาแล้วให้ท่านรับเบรกเข้าไป
นึงครับแป๊บนึงครับ
อ่าปิดก่อน
ครับ
เดี๋ยวนะครับรอข้างนอกก่อนครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งให้ข้างในเคลื่อนตัวก่อนไปนะครับซ้ายมือซ้ายมือของท่านจะเป็นหน่วยที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบขวามือของท่านจะเป็นกลุ่มที่หนึ่งถึงสิบนะครับ
ด้านนี้ครับ หนึ่งถึงสิบด้านนี้นะครับ
นะครับให้แบ่งสองช่องไปเลยนะครับขวามือหนึ่งถึงสิบซ้ายมือสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับ เสื้อขาวนะครับผู้สังเกตการนะครับผู้สังเกตการ ให้ท่านแยกนั่งนะครับให้ท่านแยกไปนั่งนะครับตามเก้าอี้ที่วางไว้แล้วด้านหลังของเก้าอี้จะเขียนไว้แล้วว่า
นี่นี่กลุ่มนี้ครับ
สบายสบายตาอาจจะจะจะสบายสบายนะ
ลำดับเจ็ด
มาจากมาจากบางซ้ายครับอ่า มาจากบางซ้าย นี่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สบายสบาย ให้ลองดู นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ รู้เลยผมก็ผิดพลาดเรียกสี่
ทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ช่วยกันดู บ้านเรา
ลืมให้ชื่อผมไง
ผู้สังเกตการ
เอาตั้งระดับ ระดับอำเภอมันมันซับซ้อนกว่าไอ้นี้กว่า
ซึ่งวันนี้เรามีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับเป็นนักศึกษามทรหกซึ่งวันนี้เรามีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับเป็นนักศึกษามทรหก
ท่านผู้ว่าครับภาพรวม การเลือกตั้งสวในจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ของเราตั้งแต่เลือกเลือกในระดับอำเภอมานะครับมีคนสมัครมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คน นะครับก็การเลือกตั้งในระดับอำเภอเนี่ยการเลือกในระดับอำเภอเสร็จเรียบร้อยดีนะวันนี้ก็มีคนผ่านเข้ามา ในระดับจังหวัดเนี่ย นะครับหกร้อยสี่สิบคนด้วยกันซึ่งก็จะมาการจัดการเลือกตั้งในวันจัดเลือกในวันนี้นะครับสำหรับการเตรียมการเนี่ยต้องบอกว่าเรามีความพร้อมมาก นะครับเนื่องจากว่าเราได้มีการซักซ้อมมีการอบรม เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆที่จะมาสนับสนุนการเลือกตั้ง นะครับพร้อมครบทุกคนนะฮะแล้วก็เราเอา ประสบการณ์นะข้อสังเกตจากการเลือกในระดับอำเภอเนี่ยมาปรับแก้ ครับเพื่อให้การเลือกในระดับจังหวัดในวันนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็บริสุทธิ์ยุติธรรม
และตรงตรงนี้
ฮะ
เรามีการดูแลยังไงเกี่ยวกับเรื่อง หากจะมีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องจัดการจัดตั้งอะไรเงี้ย
เอ่อคือนี้นะตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยเราคัดจากคนที่มีประสบการณ์นะฮะที่มาดำเนินการเลือกในระดับจังหวัดทั้งหมดเนี่ยผ่านประสบการณ์การเลือกในระดับอื่นๆมาแล้วโดยเฉพาะยิ่งการเลือกในระดับอำเภอเนี่ยเขาก็ผ่านประสบการณ์นั้นมา หนึ่งร้อยกว่าชีวิตเนี่ยนะครับเขามีประสบการณ์แล้วก็สองเนี่ยเราเอามาอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีจุดบกพร่องอะไรก็ตามหรือข้อสังเกตอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราปรับแก้เสร็จเรียบร้อยส่วนเรื่องการเลือกตั้งเราก็พร้อมเอ่อเรื่องของการร้องเรียนอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวดูในหน้างานครับเพราะว่าเราทำตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดอย่างเคร่งครัดแล้วครับ
หลังจากนี้น่าจะมีเหตุการณ์มากขึ้นนะครับแล้วที่มีการจัดการตรงนี้แล้ว
เหตุการณ์หมายความว่า
เรียก เหตุการณ์คนอาจจะมีคลิปอะไรมาร้องเรียน
เอ่อเราก็พยายามจัดให้การเลือกตั้งนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากที่สุดนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยอันนี้ในส่วนของข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอะไรเดี๋ยวก็มาดูในหน้างานเอาครับนะฮะหรือว่าการร้องเรียนเรายังไม่รู้ประเด็นนะเพราะในตัวของพระนครศรีอยุธยาของเรา เราก็ยังไม่ได้พบในเรื่องประเด็นต่างๆนะฮะการเลือกในระดับอำเภอที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้อย่างที่บอกนะผมย้ำอีกทีก็คือเราเอาประเด็นที่เป็นข้อสังเกต ทั้งในระดับอำเภอและก็ทั่วประเทศด้วย นะครับแล้วก็ทางท่าน เลขากกตก็มาให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เรามีการ อบรมแล้วก็มีการซักซ้อมกันนะเอาข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นข้อสังเกตเอามาปรับ นั่นเชื่อว่าการเลือกเลือกในวันนี้ของเราเนี่ยจะเรียบร้อยดี จะไม่มีปัญหาอะไร นะครับเดี๋ยวผม
หลังจากนี้ไป
ไม่ได้เคยไม่ไม่ได้เผื่อใจไว้ไว้อย่างอื่นเลยครับ มีประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ที่ที่ที่บอกว่ามีการฮั้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
จริงเท็จแค่ไหนครับ
คือมันเป็นการ พูดกล่าวอ้างขึ้นมา ว่ามีการหัวคำว่าหัวเนี่ยผมยังไม่ไม่รู้ว่าประชาชนเข้าใจตรงกันหรือไม่ หัวเนี่ยกฎหมายไม่มีนะครับ
จัดตั้ง
จะตั้ง อาจความหมายเนี่ยคือถ้าจัดตั้งเนี่ยถ้าตราบใดที่ยังไม่ให้เงินทรัพย์สินกันเห็นไหมครับก็ไม่ได้ผิดอะไร
ถ้ามีหลักฐานได้
คือไม่ใช่ครับคืออย่างที่บอกว่า จะลง ความผิดจะลงโทษคนเนี่ยจะไปลงไปลงโทษตามความคิดเห็นไม่ได้ ต้องมีกฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดก่อนและมีการกระทำคือมีข้อเท็จจริงว่าเข้าองค์ประกอบความผิดตามกฎหมาย ผมเคยบอกว่าแต่ก่อนเรามีเครื่องมือคือมาตราสามสิบหก ที่ออกเป็นระเบียบเกี่ยวกับการแนะนำตัวใครจัดตั้งใคร ขอคะแนนแลกคะแนนเนี่ยทำไม่ได้ แต่เมื่อระเบียบนั้นถูกยกเลิกเราก็เหลือมาตราเจ็ดสิบเจ็ด ในการดำเนินการเพื่อให้การเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมก็คือการให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด เหลือแค่นี้นะครับถ้าเกินนั้นทำได้หมดครับ
เห็นมีการร้องเรียนที่กรุงเทพมหานครก็คือทางที่ศูนย์นะฮะตรงกกตที่กรุงเทพแบบตอนนี้มัน เริ่มเยอะมากขึ้นหรือยังครับการร้องเรียน จากการจัดตั้ง
เรื่องร้อง เรื่องร้องเรียนเนี่ย มันมีสามกลุ่มความผิดกลุ่มแรกคือเรื่องคุณสมบัติซึ่งผ่านมาแล้ว กลุ่มที่สองก็คือการดำเนินการในการเลือกเนี่ยวันนี้อาจจะมีการร้องเรียน ก็ได้ถ้าผู้สมัครเห็นว่า คณะกรรมการดำเนินการหรือวินิจฉัยบัตรไม่ถูกท่านก็มีสิทธิ์ร้องมีสิทธิ์ร้องคัดค้านได้อย่างที่สามก็คือการร้องเรื่อง เอ่อ การเลือกไม่สุจริตที่เราพูดกันว่าหัวหรือจัดตั้งเนี่ยแหละครับ ในสามกลุ่มเนี่ยยังถือว่ายังมีจำนวนน้อย เฉพาะเรื่องที่วันที่เก้าเนี่ยกกตวินิจฉัยไปหมดแล้วก็จะมีวันนี้นะครับการดำเนินการเลือกว่าจะมีเรื่องร้อง จำนวนมากแค่ไหนซึ่ง เราต้องวินิจฉัย ให้เสร็จก่อนที่จะไประดับประเทศครับ ครับ คือ ในในการลบชื่อผู้ผู้มีสิทธิ์เลือกเนี่ย ไอ้ผู้ผู้ผู้มีสิทธิ์ที่จะผู้สมัครเนี่ยครับผอ.ทุกระดับมี สิทธิ์ที่จะลบชื่อออกได้ทุกทุก ทุกขั้นจนกว่าจะประกาศผล การเลือกตั้งระดับประเทศ ก็ในชั้นของจังหวัดเนี่ย ผมไม่มีข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่ที่ถูกต้องตรงเป๊ะๆเลยแต่ว่า ก็มีประมาณ หลายสิบนะครับที่ที่ที่ถูกที่ถูก ลบชื่อแล้วก็ได้แจ้งท่านให้ไปใช้สิทธิ์ที่ที่ศาลฎีกา ศาลก็จะตัดสินก่อนวัน สมัครก่อนวันเลือกนี่หนึ่งวันครับนี่ก็คือ ก็ถ้าท่านเห็นว่าท่านไม่ไม่ไปใช้สิทธิ์แต่ว่า โดยภาพรวมตั้งแต่วัน วัน ระดับอำเภอมาตั้งแต่วันรับสมัครเราได้ตัดสิทธิ์ไปประมาณ สองพัน กว่ารายเนี่ยนะครับก็ คนที่ไป ผู้สมัครที่ไม่เห็นชอบกับไปร้องคัดค้านที่ศาลฎีกา เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศาลฎีกายืนตามคำสั่งของยืนตามของคณะกรรมการการเลือกตั้งครับตามตามผอ.ครับผม ครับขอบคุณมากครับ